กราบสวัสดีครับวันที่สองของการฝึกซ้อมวันที่สองของการฝึกซ้อมเด็กๆมาดูกันดีว่าเด็กๆจะมีพัฒนาการอะไรจากวันแรกเริ่มจากคนแรกก่อนเลยมือเบสมือเบสผู้ที่ยังไม่ได้ <laughs> ผู้ที่ไล่สเกลยังไม่ได้อะไรสเกลทับทีมไล่สเกล ช้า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 นิ้วถูกแล้วดีแล้วนิ้วถูกแล้วดีแล้วเออ สวยนิ้วสวยอีกรอบนึงขอดังๆอีกรอบนึงดังๆดีได้เต็มแรงดิเออ มีฟา ซอน อ่ะอ่ะนิ้วผิด <laughs> นิ้วผิด อ่ะ เอาเทคที่สองรอบที่สองเอาเริ่ม โอเคพักได้ ตอนนี้ก็จะให้เด็กแยกซ้อมให้เด็กแยกซ้อมเริ่มจากมืออันโต้ ไปซ้อมอยู่ตรงนู้นให้ให้ซ้อมใกล้ๆไปซ้อมอยู่ตรงนู้น ไปซ้อมอยู่ใต้ต้นต้นขนุนอยู่เหลือเชื่อเลย นู่นเดินไปซ้อมนู่นไปซ้อมตรงใต้ร่มเงานู่นส่วนนู่นมือทำเป็ดมือทำเป็ดใหม่ ไหนรายงานตัวหน่อยชื่ออะไร
ชายพีทครับ
เด็กชายพีท เด็กชายพีทเป่าอะไร
แทมเป็ดครับ
เป่าทำเป็ดครับไหนลองโชว์ให้ดูหน่อยโชว์อภินิหารให้ดูหน่อยสักสามเสียง <laughs> อภินิหารสามเสียงเอาเริ่มไล่เลยโดเรมี
ปิดครับขอโทษครับ
แบบนี้โดโดเรมี อ่าเอาใหม่หนึ่งสองสามสี่ โดเรมีโอเคทีนี้เอาตัวโดยาวตัวโดยาวเดี๋ยวคุณนับเดี๋ยวคุณให้จังหวะนะหนึ่งสองสามสี่โด โอเคต่อไปตัวเร หนึ่งสองสามสี่ โอเคต่อไปตัวมีหนึ่งสองสามสี่ โอเคตัวมีมีเพี้ยนบ้างอันนี้วันแรกใช่ไหม
ครับ
วันแรกวันแรกได้ขนาดนี้ถือว่านักปาฏิหาริย์ <laughs> นักปาฏิหาริย์เอาซ้อมต่อเดี๋ยวเอามือแซกคนที่หนึ่ง ชื่อเด็กติน
ผู้ยา มั่วแล้ว
มัวแล้วมัวแล้วซอนลา ทีโดเอาแล้วอะไรกลับมาทีลา ซอน โอเค เอาซอนซอนตรงปลายซอนตรงปลายพอซอนซอนลาไอโดไอโดพอโดทีลาซอนพอซอนปั๊บยาวสี่จังหวะ
ทำไมมึงเข้าใจยากจังวะ
ซอนยาวกี่จังหวะเอาลองดู ซอน ทีนี้ไล่นิ้วไล่ไล่เสียงเหมือนเดิมไล่เสียงเหมือนเดิมแต่พอตัวซอนตัวสุดท้ายพอตัวสุดท้ายปั๊บไล่เสียงยาวเนี่ยโดทีลาซอน ลาทีโด อ่ะโด โอเคได้ ที เอาใหม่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 โดโดเรมีเอาโดก่อนเอาตัวโดก่อนโด เอาเร เอาต่อไปมี เอาเรโดเรมี มันตรงนี้มันเกร็งเลยมันเกร็งเพราะเราเอานิ้วก้อยไปมากไปตรงนี้เอานิ้วก้อยไปมากไป ต้องคลายนิ้วก้อยนะโอเคได้ประมาณนี้มันจริงนิ้วก้อยไม่ต้องก็ได้ถ้าถ้าไม่ถ้ามันเหนื่อยถ้ามันเหนื่อยมากไม่ต้องนิ้วก้อยเยอะ เออได้อยู่เอาอีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง โด เร โอเคเรียบร้อย ตอนอย่างเดียวอันนี้ตอนอันนี้โดโดเอาหนึ่งสองสาม ต่อไปเอาตัวเรตัวเรตัวลา ตัวลาตัวทีอะไรล่ะตัวลาลาเรเร
ทำไมบอกว่าเป่าอ่ะ
เอา
อืม ใจเย็น
เอาหนึ่งสองสาม โอเค
เราหนึ่งสองสามสี่ไม่ใช่หนึ่งสอง
เอามาหนึ่งสองสามสี่ จงบอกจงบอกความรู้สึกมา <laughs> จงบอกความรู้สึกมา
เหนื่อยค่ะ
รีวิว รีวิวสายสะพายใหม่เพิ่งซื้อมา
ไม่เจ็บคอ
ไม่เจ็บคอกับสายสะพายเก่าอ่ะพี่หยิบสายสะพายเก่าให้หน่อยสายสะพายเก่าเอาลองเอาสายสะพายที่เขาแถมมาให้ดูเอามาเทียบกันเลย <laughs> เอามาเทียบกัน
กูซื้อมากี่บาทนี่
โอ้ดู อันนี้เท่าไหร่สั่งจากสั่งจาก Shopee ร้อยเดียว
เอฟส้ม
ร้อยเดียวแอปส้มร้อยเดียวเอามาเอาคนต่อไปวันแรก
จบจบ
วันแรก
เก็ตบอย
ชอบเพราะว่ามาแอบเพราะว่ามาแอบเป่าทุกวัน เพราะว่ามาแอบเป่าทุกวันโดยที่กูไม่บอกอันนี้วันที่สองแล้ว วันที่สองเป็นไงวันที่สอง
กันแย่งหัวกันแย่งหัว
เก็ดแขน คนใต้จริงๆตัวไหนตัวนู้น
เจ็บอยู่
นั่ง <laughs> นั่งหลบอยู่คนเดียว นั่งหลบอยู่คนเดียว
กูไอเนี่ยมันแบบ